สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
ครับผมเนาะมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับผมยินข่าวว่าฝันดีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เนาะครับเนาะ ฝันแนวไหนครับน้องไม้แก้ว
หนูฝันว่าเห็นผู้เฒ่าย่างมาค่ะ
ผู้เฒ่า
ค่ะ
โอ้ผู้เฒ่าย่างมาแต่ไสล่ะครับ
เดินย่างมาจากสุดซอยเลยค่ะ
โอ้ย่างมาจากสุดซอยครับ เอฟ ซี
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้เฒ่าผมหงอกเลยค่ะ
ผู้เฒ่าผมหงอกเลย
ค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง ครับผม
ค่ะเพิ่นเดินมาหาหนูค่ะ
ครับ
หนูก็กำลังนั่งอยู่หน้าบ้านอยู่ค่ะ
ครับ
เพิ่นเดินมาหาขอกินน้ำนำค่ะ
ขอกินน้ำน้ำอืมครับผม
ค่ะ เพิ่นบอกว่าบ่ไหวค่ะ
บ่ไหวแนวไหนอีก
ร้อนแรงค่ะ
ฮ้อนแห้ง
ค่ะ
อืมครับผม
หนูก็เลยเอาน้ำให้เพิ่นกินค่ะ
เอาน้ำให้เพิ่นกินน้ำครับ
ค่ะ
โอ้ดีหลายดีหลายครับ จะได้อีกครับ
แล้ว แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่า ขอบคุณหลายๆมากเลยค่ะ
ครับผม
หนูก็ถามค่ะว่าบ้านเพิ่นอยู่ไสค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ซี้ไปสุดซอยค่ะ
สี่ไปสุดซอยอีกอืมครับผม
ค่ะ แล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณหนูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวจะกลับแล้วนะค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็ บอกว่านู่นถ้าอยากไปหาก็ไปหม้องนู่นค่ะ
ครับผม
หม้องสุดซอยค่ะ
ครับสุดซอย
ค่ะหนูก็มองตามมือเพิ่นค่ะ
ครับ
แต่หนูก็บ่เห็นค่ะ
บ่เห็นเลย
ค่ะหนูเห็นแต่ศาลไม้ตั้งอยู่ค่ะ
โอ้ศาลใหม่ตั้งอยู่
ค่ะ
ครับผม
แล้วหนูก็บอกแล้วที่นี่เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวเพิ่นจะกลับแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นให้ของค่ะ
ให้หยังล่ะครับ
ให้เพิ่นบอกว่าตัวดีค่ะ
ตัวดีโอ้ยสงสัยเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับผู้หญิงนี่ล่ะครับน้องไม้แก้วคนมีเซนส์ครับจังไดอีกครับ
แล้วเพิ่นก็บอกเลขหนูเลยค่ะ
สองตัวหรือสามตัวล่ะครับ
สามตัวค่ะ
สามตัว
ค่ะ
อืม ครับผม บอกเลขสามตัวเนาะครับเนาะ ครับ เลขสามตัวเด็ดๆงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเพิ่นบอกตัวไหนครับน้องไม้แก้ว
หนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ
หนึ่งเก้าศูนย์
ค่ะ
สองตัวมีบ่
บ่มีค่ะ
ครับบ่มีนะครับเนาะเอา เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอน้องพุทโธชาแนลถามหยังน้องไม้แก้วบ่ครับ
บ่มีครับ
ฮะ
บ่มีหยังจะถามนะครับ
บ่มีหยังจะถามเนาะครับเนาะน้องพุทโธเพิ่นก็ มานำครับท่านผู้ชมน้องพุทโธชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนำเนาะครับเนาะมีช่องเป็นของตัวเองแล้วครับท่านผู้ชม น้องพุทโธฝันดีบ่ครับ
ฝันดีครับ
เออฝันดีเดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวถามน้องไม้แก้วเลขสองตัวก่อนมีบ่สองตัว
บ่มีค่ะ
บ่มีอ้าวบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเอาเลขสามตัวไปด้วยเนาะครับ เอฟ ซี ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับเป็นจังไดครับอันความเคลื่อนไหวของผีแม่ลูกอ่อนมาเข้าฝันยังครับ
ก็ยังบ่มีเลยค่ะ
ยังบ่มีเลย
ค่ะ
ครับผมเอาบ่เป็นหยังครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานนำเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องไหมค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ตัดหน้าตัดหลังเลขค่ะท่านผู้ชมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องไหมแก้วนะคะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมเราทุงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมมาทรงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ